เปิดภาพ น้ำท่วมสระแก้ว อรัญประเทศอ่วมหนัก น้ำป่าไหลหลาก สูงเป็นเมตร นายเกียรติศักดิ์ จันทรา ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เผยว่า หลังจากพายุดีเปรสชันพัดผ่าน ทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องหลายวัน ทำให้มวลน้ำมีปริมาณมากขึ้น ทำให้เกิดน้ำท่วมในจังหวัดสระแก้ว รวม แปด อำเภอ สามสิบสี่ ตำบล สองร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน บางอำเภอน้ำเริ่มลดลง อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหาย ที่หนักสุดตอนนี้มี สาม อำเภอ คืออำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร และที่อำเภออรัญประเทศ น้ำท่วมทั่วทั้งตลาดชุมชน ระดับน้ำสูงกว่า สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร บ้าน วัด โรงเรียน ถูกน้ำท่วม ต้องปิดโรงเรียนไปจนกว่าน้ำจะลด ซึ่งได้ประสานกับเจ้าหน้าที่ทหารทุกหน่วย เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งตำรวจตระเวนชายแดน และภูธร รวมทั้งหน่วยกู้ภัย กลุ่มจิตอาสา เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม พร้อมนำเรือท้องแบน เรือยางช่วยเหลือ บริการประชาชน และช่วยดูแลทรัพย์สิน ช่วยยกสิ่งของขึ้นที่สูง ขณะเดียวกัน ตำรวจจราจร สภ.เมืองสระแก้ว ได้ปิดการจราจร ถนนสุวรรณสอน สี่เลน สระแก้ว ถึงกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี น้ำท่วมสูง รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ผู้ที่จะเดินทางเข้ามาพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ต้องใช้เส้นทางเลี่ยงไปถนนสาย สามห้าเก้า เขาหินซ้อนถึงสระแก้ว ประชาชนได้รับความเดือดร้อนทั่วทุกอำเภอ โดยเฉพาะเกษตรกร พืชสวนไร่นา ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ยังไม่สามารถสำรวจความเสียหายเบื้องต้นได้